นี้พวกเรายืนยันความเชื่อที่กษัตริย์ต้องอยู่ใต้รัฐธรรมนูญใช่ไม่ใช่ แล้วทำไมคุณจะอยู่ใต้กฎหมายไม่ได้
ใครที่พูดความจริงเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ ไม่ลี้ภัยก็โดนฆาตกรรม
ผมไม่คิดล้มเจ้า แต่เจ้าล้มผม เจ้าล้มผม เจ้าล้มพวกเรา
ในฐานะเป็นคนใกล้ชิดคอยเป่าหูกษัตริย์ให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้ มารับหนังสือแล้วเอาไปให้นายของคุณอ่านด้วยตัวเองด้วยจะได้รู้สักที
ผมไม่ใช่คนใจร้ายนี่นะ จะไปฆ่าไปแกล้งกันได้ยังไงอะนะสำนึกไว้ด้วยว่ามาตรา 112 ทำไมถึงไม่ถูกดำเนินคดี แล้วทำไมถึงมีคนฉวยโอกาสตรงนี้ขึ้นมานะเพราะถ้ามีพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณเนี่ย
ถูกออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาตามมาตรา 112 จากการปราศัยบริเวณสนามหลวงเมื่อวันที่ 19 และ 20 กันยายน
เมื่อความยุติธรรมมันเกิดขึ้นใช่ไหมครับในเมื่อมีการใช้112ในการขังเพื่อนเรา4คนราษฎร4คนเนี่ย การเดินมันเป็นการตอบโต้
ขอให้เข้าใจตรงนี้แต่ถ้าพี่น้องไม่มั่นใจไม่เชื่อใจยังไงก็ให้พี่น้องออกไปก่อนได้เลยนะครับ
นี่มั้งใช่ไหม มองดู ไป ที่จริงเราน่ะ มือเปล่า มือเปล่าไม่มีอะไรเลยเราก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตลอดแต่ว่ากระบวนการยุติธรรมทำกับพวกเราแบบนี้เนี่ย ให้เรายอมรับได้ยังไงอ่ะมันไม่ยุติธรรมเราต้องสู้กับความยุติธรรมไม่ยุติธรรม
หลังจากเพื่อนโดนจับเราก็รู้สึกว่ามันอึดอัดนะครับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเรา เรียกว่า สิ่งที่เพื่อนๆพูดนะครับไม่ควรต้องมีใครต้องติดคุกนะครับไม่มีใครต้องโดนที่จะเอากฎหมายนะครับเป็นเครื่องมือในการจำกัดสิทธิเสรีภาพทางการเมืองเราก็ อยากจะต่อสู้นะครับกับสิ่งที่ ถ้าเขาการจับครั้งนี้มันคือการบังคับให้เราสู้เนาะว่าถ้าเรานิ่งเฉยเราก็ปล่อยให้เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นถ้าเรานิ่งเฉยเราก็ปล่อยให้
ถึง 15 ปีนะคะ ซึ่งมัน
เขาเนี่ย
เทียบเท่ากับ
สามารถใช้กฎหมายใช้ความยุติธรรมกับ
การ แล้วก็การ
คนในสังคมได้นะครับเราก็เลยออกมา
ฆ่าโดย ไม่เจตนานะคะ
เพื่อที่จะต่อสู้การเดินก็เป็นการต่อสู้หนึ่ง
โดยมันก็ไม่สมเหตุสมผลนะคะ กับประเทศที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ย แต่แค่การที่เราออกมาวิจารณ์การที่เราออกมาตั้งคำถามเนี่ยกลับเป็นความผิดโดยร้ายแรงนะคะ เราก็เลยต้องมาเรียกร้องนะคะ
เราเห็นแล้วว่ามัน ไม่ชอบธรรม ก็รณรงค์ ก็คิดว่า มันเป็นตัวของเขาเองแหละไม่ว่าเขาจะเป็นภัยในอดีตหรือภัยปัจจุบัน แม่ก็มองว่าลูกเราก็ เป็นเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าอาจจะรอบคอบขึ้น ใช้วิจารณญาณมากขึ้นแล้วก็ประสบการณ์มากขึ้น
เอามารวมพลังกันหน่อยรวมพลังกันหน่อยไหมรวมพลังกันหน่อยรวมพลังกันหน่อยวันแรกถึงแล้ว มารวมพลังกันหน่อยรวมพลังกันหน่อย
ถ่ายรูปไว้
ได้มาข้างหลังข้างหลัง วันแรกนะครับนี่เป็นวันแรกของเรา เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิก112
มีมอไซค์ด้วยเหรอ เดี๋ยว มีมอไซค์ด้วยเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แค่ไปไหนกัน โอ้ เหนื่อย ผมเหนื่อยเพราะว่าผมไปเอาเงินแล้วผมก็วิ่งมาข้างหน้า
นั่นแหละก็เขาแฟนคลับ
เขาไม่ให้ถ่ายรูปเขาขอถ่ายรูปด้วยจะให้เดินมาก็ไม่เดินมาด้วย แล้วเดินไปเลย อ๋อนี่คือเขาเป็นแบบช่องทางจากพี่โบ๊ทป่ะ
ใช่ใช่
ว่ะ
ไลฟ์
ว่ะกำลังใจเต็มเปี่ยมนะอยากให้กำลังใจนี้ไปถึงทุกคนด้วยนะ
โคราชก็
ทุกคนอย่าท้อนะ การเดินของเรา มันเดินเพื่อให้รู้ว่า สิ่งที่เรากำลังต่อสู้อยู่นี้ มันยากลำบากแค่ไหน มันมีอุปสรรคขวากหนามแค่ไหนการเดินก็เป็นบทพิสูจน์หนึ่งว่าการต่อสู้นี้ในเส้นทางนี้เนี่ยพวกเราทั้งหมดเนี่ยจะสามารถเดินไปด้วยกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ไหม วันนี้นะครับ ผมก็ยังยืนยันเจตนารมณ์เหมือนเดิมว่า เราไปตามกระบวนการนะครับแล้วเราก็กำลังเดินไปอยู่ ถ้า เจ้าหน้าที่นะครับถ้ารัฐเองหรือผู้มีอำนาจเองเนี่ยต้องการจะใช้ตรงนี้เป็นเครื่องมือเพื่อเล่นงาน คุณเล่นงานผมได้ครับแต่คุณไม่สามารถขัดขวางการเดินครั้งนี้ได้คุณไม่สามารถขัดขวางการปล่อยเพื่อนเราในครั้งนี้ได้เพราะการเดินครั้งนี้มันไม่ใช่มีแค่ผม ถ้าคุณจะใช้กฎหมายใช้เทคนิคใช้ช่องว่างในการออกหมายจับหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณก็จับได้แค่ผม คุณไม่สามารถหยุดยั้ง การปล่อยเพื่อนเราทั้ง4คนและไม่จับเพื่อนได้คุณไม่สามารถหยุดยั้งกระบวนการเดินที่นี่ได้คุณไม่สามารถหยุดยั้งความคิดความฝันของผู้คนประเทศนี้ได้
เราเห็นว่ากระบวนการแบบนี้เป็นกระบวนการที่ไม่ถูกต้องกระบวนการที่ไม่ชอบธรรมเป็นอย่างยิ่งทุกคนก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ทุกคนย่อมต้องมีอิสระเสรีภาพพอสมควรที่จะทำให้เขาได้สู้คดีอย่างสมน้ำสมเนื้ออย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ใช่ไปกลั่นแกล้งเขาให้เขาอยู่ในคุกแล้วเขาจะเอาเวลาที่ไหน มาสู้คดี
ใครจะเอาคนเข้าคุกแต่ละคนเนี่ยแค่วันเดียวก็ช่าง เราจะต้อง สืบสาวราวเรื่องแล้วก็ให้เขาพิสูจน์ให้ต่อสู้ให้เต็มที่จนสิ้นขบวนความก่อนว่าเขาผิดมากน้อยผิดแค่ไหน ก็ลงโทษสุดท้ายก็มาใช้มาตรา 112 ก็เหมือนปัจจุบัน เอาพรกฉุกเฉินแล้วก็แล้วเอาพรบควบคุมโรคแล้วก็แล้วสุดท้าย ก็มาเอา มาตรา 112 มีแค่2เท้ากับ2มือ ก็คือความมุ่งมั่น ในการเดินแล้วก็รณรงค์
ยกเลิก112พี่น้องเอ้ย รัฐหยุดใช้ความรุนแรง รัฐหยุดใช้ความรุนแรง รัฐหยุดใช้ความรุนแรง
เขาจงใจที่จะใช้กฎหมาย112มาเล่นงานหมู่เขานะครับเล่นงานพวกเขาว่าให้เขาเว้าว่าให้เขาเว้าอย่างเลยนะครับว่าให้เขามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ถ้าเขาสิอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างปลอดภัยคือเขาบ่ต้องเว้าหยังบ่ต้องเว้าถึงรัฐบ่ต้องวิพากษ์วิจารณ์รัฐบ่ต้องวิพากษ์วิจารณ์สถาบันหยัง ซึ่ง ก็คือเขาเกี่ยวโยงกับชีวิตเขาแต่เขาเป็นอย่างเขาคือบ่สามารถเว้าได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดน่าตั้งคำถามกับความยุติธรรมนะครับเมื่อ กระบวนการยุติธรรมเป็นคนที่ทำร้ายความยุติธรรมเมื่อความอยุติธรรมเกิดจากกระบวนการยุติธรรมนะครับพี่น้องทุกคนต้องออกมาต่อสู้ครับออกมาต่อต้านนะครับเขาอย่าไปยอมครับศาลมันเป็นความยุติธรรมครับ อัยการเป็นความยุติธรรมครับตำรวจเป็นความยุติธรรมครับกฎหมายมันเป็นความยุติธรรมครับความยุติธรรมมันคือความยุติธรรมครับและตอนนี้มันไม่เป็นความยุติธรรมครับต้องถามใจเจ้าของเมืองครับว่ามันยุติธรรมบ่ขณะที่กปปสประกันตัวได้แล้วหมู่เขาประกันตัวบ่ได้
อยู่ข้าราช